สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Avengers Secret War กันดีกว่าครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่า Avengers Secret War นั้นเป็นเสมือนแบบ finale ของทาง MCU นะตอนนี้ก่อนที่มันจะ soft reset แล้วนะครับผมเพราะว่าจะไปต่อจากนั้นเนี่ยก็คงจะยากมากๆแล้ว แล้วก็เฟสสี่เฟสห้าเองอ่ะก็ไม่ได้ปังอย่างที่คิดด้วย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยภายในเฟสหกหรืออาจจะลามไปถึงเฟสเจ็ดเลยอ่ะ Marvel จะต้องเค้นทุกอย่างที่มีออกมา และทำให้หนังของตัวเองเนี่ยปังออกมาที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่อาจจะ reset ใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับ หลายๆคนก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่หากเราย้อนมาดูกันใน Avenger เนี่ยนะครับผม Avenger เองอ่ะเขาก็มีฮีโร่เยอะมากๆ แล้วก็ต้องมีการกระจายบทกันออกไปนะครับ อย่างใน Avengers Infinity War เองก็ตาม Avengers Endgame เอยก็ดีเหมือนกันนะครับ มันก็มีการกระจายบทที่ค่อนข้างจะเกลี่ยกันให้เท่าๆกันแต่ก็อาจจะมีบางตัวเนี่ยโดดเด่นกว่าตัวละครอื่นๆนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ อย่างถ้าพูดถึงใน Infinity Saga นี้เองเนี่ยสามสหายหลักสามตัวแบกหลักของทางจักรวาล MCU เนี่ยก็คงจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่ามันคือตัวของโทนี่หรือว่า Iron Man นะครับ ตัวของสตีฟโรเจอร์หรือว่า Captain America แล้วก็จอโอดินสันนั่นเองนะสามคนนี้เนี่ยเป็นเหมือน trio ที่ทำให้หนังมันดูไปกันได้อะเป็นสามตัวละครหลักเป็นสามสหายหลักที่ทำให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนดูลงตัวเป็นจุดโฟกัสของหนังครับ แล้วทีนี้เองเนี่ยพอจะมาใน Avenger ภาคใหม่เนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีการปั้นสามสหายหลักมาใหม่นั่นเองนะครับ ที่นี้เองเนี่ยจะบอกว่าจะไปหยิบจากฮีโร่ใหม่มาเนี่ยจะเอามิสมาเวลเอากัปตันมาเวลมา เอาตัวของชีฮักมา เอาตัวของมูนไนท์เอาตัวของมิสมาเวลมา มันก็คงฟังดูแบบ กุมขมับแบบมันจะไปไหวเหรอ คือแน่นอนแหละถามว่ามันเป็นตัวที่แย่ไหมมันก็อาจจะไม่แย่ แต่ราศีของมันเนี่ยเสน่ห์ของมันนะพูดกันตรงๆเลย มันไม่ได้โดดเด่นเท่ากับสาม trio ของเวอร์ชัน original ของทาง Infinity War ที่แบบโอ้แต่ละตัวแม่งเท่จัดอะ Iron Man Captain America Thor อย่างเงี้ยมันเท่มากอะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องหาตัวละครที่เท่แบบนั้น หรือถ้าจะทำให้ปังกว่าเดิมเนี่ยต้องเท่ไปกว่านั้นนะครับผมต้องแบบ beyond ไปอีกเลย และตอนนี้เองเนี่ยจากแหล่งข่าวล่าสุดของ My Time to Shine Hello ซึ่งเป็นแหล่งข่าววงในของ Marvel ที่มักจะออกมา spoil เรื่องราวต่างๆ และตรงเสมอเลยนะครับผมเขาก็ได้ออกมาบอกว่า trio ใหม่เนี่ยนะครับมันได้กำลังจะบังเกิดขึ้นมาแล้ว และ trio ใหม่นี้นะครับผมผมบอกเลยว่าจะปังยิ่งกว่า trio เดิมซะอีกนะครับให้เราลองนึกดูดิ Captain America Iron Man แล้วก็ตัวของจอเนี่ยจะมีสามฮีโร่ไหนที่จะปังไปกว่านี้ได้อีกเลยครับคำตอบก็คือ Marvel เองได้รวมจักรวาล Fox เข้ามาแล้วแถมยังมีจักรวาลโซนี่มาอีกด้วย งั้นก็ดึงมาแม่งหมดเลยแล้วกัน สาม ตัวเด่นที่สุดของ สาม จักรวาลจะมารวมกันนั่นเองนะครับ กลายเป็น สาม ฮีโร่ใหม่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันมาจาก condition ในการที่จะเข้าร่วมแสดง Avengers Secret War ของตัวของ Hugh Jackman ที่เป็น Wolverine นั่นเอง Wolverine เองเนี่ยนะครับผมจะมีบทสำคัญใน Deadpool ภาค สาม นี้ด้วย และจากหลายแหล่งข่าวก็บอกว่า Wolverine เนี่ยก็จะอยู่ในจักรวาล MCU ไปเลย ยาวไปถึง Avengers Secret War เลยนะครับผมซึ่งข้อแม้ที่ Hugh Jackman นั้นจะยอมกลับมาแสดงหนัง Secret War เนี่ยก็คือเขาจำเป็นต้องร่วมฉากกับอีก สอง คนที่เป็น สอง ตัวละครหลักที่สุดของจักรวาล Marvel แล้วก็จักรวาล Sony ครับ นั่นก็คือตัวของ Iron Man Tony Stark ที่เอาโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์มาเล่น กับอีกคนหนึ่งคือ Spider-Man เวอร์ชัน Tobey Maguire Spider-Man เวอร์ชันแบบคลาสสิกเลยครับ เขาต้องการที่จะเล่นร่วมกับ สอง คนนี้ให้กลายเป็น trio ใหม่ ซึ่งคิดว่าถ้า trio อันนี้มาเนี่ยนะครับผมจะโดดเด่นยิ่งกว่า trio ของ Captain America Iron Man แล้วก็ Thor ถูกไหมกลายเป็น Iron Man แล้วก็ตัวของ Spider-Man Tobey Maguire แล้วก็รวมถึง Wolverine Hugh Jackman มันจะกลายเป็นการรวมกันของ สาม จักรวาลฮีโร่เลยนะครับผมผมคิดว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย Marvel ไปรอดแน่ๆแหละคือ อเวนเจอร์อย่างน้อยไปได้ถึง Secret War แน่ๆ แล้วจะ reset อะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปทีหลังนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าดูกันถึงแค่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะเอามารวมกันแบบนี้ มันคือขายความ fan service แบบเต็มๆแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีไม่ดีนะ แต่ถ้าเอาสามจักรวาลมารวมกันเนี่ย คือแม่งออกมาปังแน่ๆ แต่ปังยังไงไม่รู้ แต่เดี๋ยวมันปังชัวร์ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ถ้ามันจบลงแค่นี้ ถือได้ว่าเป็นการ fan service ขั้นสุดในแบบจักรวาลภาพยนตร์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับผมเองตอนนี้เนี่ยคิดว่าอ่ะถ้าเป็น fan service นะ เอาในแง่มุมของ fan service ของฝั่ง pop culture ของฝั่งตะวันตกเนี่ยที่ หนึ่ง ผมยังให้ Ready Player One อยู่ที่สองนะครับผมให้เป็น Spider-Man No Way Home นี่แหละ ที่สามนะครับผมอาจจะเป็น Avengers Endgame ที่สี่เนี่ยก็คง Infinity War แต่ถ้าจะมี Avengers Secret War ที่มันจะรวมกันขนาดนี้มา ก็อาจจะเอาชนะ Ready Player One ที่รวมแบบไม่รู้จะรวมยังไงแล้วมาให้เราได้อะถูกไหมมันอาจจะกลายเป็นหนัง fan service ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของโลกใบนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Comic World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ